เห็ดตาบยักษ์ครับ ใหญ่เท่าหน้าผมเลยนะครับ เห็ดตากยับนะ ยักษ์นะครับ <laughs> ไม่ใช่เห็ดตากยับ เห็ดตากยักษ์นะครับผม เห็ดตาบยักษ์ เด้อจ้า เห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกเด้อ เห็ดละโงกเด้อจ้า เห็ดละโงก แถวๆ นี้ละ หาเบิ่งอีกเด้อ หาเบิ่งอีก
เอาหาเลาะใต้
หาเลาะใต้นี่แหละ หาเบิ่งเลาะใต้นี่ อุ้ย นี่เห็ดแดง ฉันลืมไป <laughs> ฉันลืมไป ลืมเอาเห็ดแดง โอ้ ฉันลืมเอาเห็ดแดง เห็ดแดงเฒ่า เห็ดอะไร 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 เห็ดอะไรคุณน้องอ้อย อ๋อ เห็ดทะเลทะเลมาอันนี้ เด็ดทะเลทะเลให้ยังอันนี้ แม่นบ่
เห็ดอะไรนี่ เห็ด
แม่นบ่ คือดอกใหญ่แท้ เห็ดตองตูมก็มีติ โอ้ ตูมก็มีเนาะ โอ้ ทั้งตูม โอ้ บานก็มีเนาะ
โอ้ย สองดอก
โอ้ สองดอกแห้งกันเลยติ โอ้ ทั้งตูมทั้งบานเนาะ
โอ้ย เหมย
เหมย <laughs> เลนมาเอา เห็ดหน้าแร่นะครับ เห็ดหน้าแร่นะครับผม เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดผึ้งนะครับ อันนี้ก็มาหาเห็ดกันนะครับ ขึ้นภูหาเห็ดกันนะครับ อันนี้อะไรแวบๆ ขาวๆ อุ๊ย ตะไคร้สองดอก นี่ตะไคร้ เจอแล้ว สองดอก เจอแล้วท่านผู้ชม สองดอก ท่านผู้ชมเจอแล้ว เจอเห็ดตะไคร้แล้ว
เก็บแล้วเหรอ
เห็นแล้ว แถวเปล่า อุ้ย เห็ดตะไคร้บานเหรอ
นี่ไง
โอ้ อันนี้เห็ดหน้าหมองดอกใหญ่มาก โอ้ ดอกใหญ่จริงๆ เลย
ดอก
โอ้ ดอกใหญ่มากเหมือนเห็ดตาบเลยเนาะ พอ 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 มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ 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 ฉันจะให้เธอดูอะไร ฉันจะให้เธอดูอะไร มาดูเร็ว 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 อะไรเนี่ย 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 เขียวยงยงอยู่ เขียวยงยงอยู่ ก็บอกว่าเห็ดตะไคร้อยู่ตรงบริเวณนี้ มาสิ เอาสิ มาสิ นี่ไง สองดอก ดูสิ โอ้ ดูสิ วันนี้มาหาเห็ดกันนะครับ สี่น้าหลานนะครับ สี่น้าหลานพากันมาหาเห็ดนะครับผม ก็ได้เห็ดกันแล้วนะครับ แล้วแต่ใครมากับเครือญาตินะครับ อ๋อ เห็ดหยังขาวๆ นะ อ้อย เบิ่งหาอ้อย จักเห็ดหยังขาวๆ นะ เบิ่งหนู เห็ดหยังขาวๆ เห็ดหยัง กินได้ไหม กินได้เหรอ อ๋อเหรอ เห็ดอะไรอ่ะ อ๋อ เห็ดข่า
เห็ดข่า
เห็ดข่าหรือเห็ดหาดไม่รู้ โอ้ ป้อ ป้อ เหมือนจะมีเห็ดนะ เหมือนจะมีเห็ดนะเนี่ย ดูซิ สำรวจดูซิ กินได้ไหมนี่ กินได้ไหม
ไหน
นี่ไง นี่ไง สองดอกนี่เห็ดอะไรนี่
โอ้ เห็ดน้ำหมอง
เห็ดหน้าหมองใช่เหรอ
เห็ดดิน
เห็ดดินเหรอ
ดิน
โอ้ อันนั้นล่ะ เห็ดอะไร
ขาวดินเหมือนกัน
เห็ดดินเหมือนกันเหรอ โอ้
มันเฒ่าแล้ว
โอ้ หนูเห็ดอะไร ดูซิเห็ดอะไร
หมอง
น้ำหมองเหรอ
ใช่
น้ำหมองสวยไหม
สวย
สวยเนาะ โอ้ น้ำหมองดอกใหญ่ด้วยเนาะ
โอ้
โอ้ แต่แค่นี้ 10 ดอกก็เต็มหม้อเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้ 10 ดอกก็เต็มหม้อแล้ว
ไม่เยอะ
กินแล้ว ไส้เดือนกินแล้ว ใหญ่มากเลย โอ้ ดอกโตโต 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 เป็นไรเห็ดแดง แดงน้อยหรือแดงใหญ่ โอ้ ประจุมจิมน่ารักเนาะ ประจุมกระจิมน่ารัก หุ่นตัวปุ๊คือคนนี่เนาะ หุ่นตัวปุ๊คือคนนี่ โอ้ ได้การ หุ่นตัวปุ๊ โอ้ ตัวปุ๊น่ารักเนาะ
น่ารักคือคน
เออ น่ารักคือ ปุ๊ขาวๆ นะ แม่นหยังเห็ดอยู่บ่
โอ้ ไหน
แม่นอยู่บ่ แต่แม่นเห็ดอยู่บ่
แต่ไม่รู้จะกินได้ไหม
ไปดูซิเป็นเห็ดอะไร
ก็แบบนี้ไก่
ไปดูซิเป็นเห็ดอะไร
เอาเห็ดหน้าหมอง
เห็ดหน้าหมองก่อนเหรอ อ๋อ เห็ดหน้าหมองเนาะ เห็ดหน้าหมอง เห็ดหน้าหมองตรงนี้ แล้วนั่นเห็ดอะไรอะ กินได้หรือเปล่า ไปดูซิ
เห็ดข่าหรือเปล่า
เห็ดข่าหรือเห็ดตะไคร้ เห็ดอะไรอะ
โอ้ เห็ดขาว
เห็ดขาวดิน ทำไมมันดอกโตจังเลยล่ะ
มันอุดมสมบูรณ์
โอ้ย ใหญ่บึ้มบึ้มมากเลยเนาะ
ใหญ่
ใหญ่มาก โอ้ อะไร อะไร
เอามา
โอ้ เห็ดตะไคร้ตูม
ใช่เหรอ
เออ ตะไคร้ตูม นั่นตะไคร้ตูม นู่นนู่นตะไคร้ตูมอ่ะป้า นู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
ใช่
นู่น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  ตะไคร้ตูมน่ะ
อันนี้เหรอ
เออ ใบไม้ปกอยู่ เอาเลย
โอ้
ตะไคร้ตูม ตะไคร้ตูม
ค่อยเห็นพ่อกับบ่เอา
เออ ตะไคร้ตูม ใครจะเอาเห็ดขาวดินนี่ นี่ นี่ เห็ดขาวดิน แล้วนี่ใครจะเอา คล้ายๆ เห็ดละโงกนะ
อะไรอ่ะ นู่นนู่น
คล้ายๆ เห็ดละโงกนะ
อันไหนอะ
นี่
มาเลย
โอ้
โอ้เฮ็ดขี้กระดัก
ขี้กระดักบ่
ไม่เอา
คักคักคัก คักคักเห็ดอะไรเอ่ย
ตะไคร้น้อยนะจ๊ะ
เห็ดตะไคร้น้อยเหมือนกันหาดูให้ดีนะตัวนี้เห็ดตะไคร้น้อยออกเยอะนะอันนั้นจะเห็ดใช่เห็ดหน้ามองไหม ใช่ไหม
ของค่อย
ของค่อยบ่
ของค่อย
ใช่เห็ดหน้ามองไหมน่ะ
ยังไม่ได้เห็นเลย
เห็ดหน้ามอง เห็ดหน้ามองเห็ดหน้ามอง เออเห็ดหน้ามอง เออ เห็ดหน้ามองสวยเนาะตุมๆอุ้ยเห็ดแดง เห็ดแดงกับขี้ไก่เดือนอยู่ด้วยกัน เห็ดแดงกับเห็ดขี้ไก่เดือนอยู่ด้วยกันนะครับ โอ๊บโอ้ย โอ้ โห ขาวเต็มเลย โอ้ ขาวเต็มเลย ขาวเต็มเลยโอ้ <laughs> กลับหัวกลับหางนะครับ กลับหัวกลับหาง กลับหัวกลับหาง กลับหัวกลับหางนะครับ เห็ดแดงครับ เห็ดแดงนะครับ เจอเห็ดแดงแก่อุ้ย หลุด เจอเห็ดแดงแก่ เจอเห็ดแดงแก่ เห็ดอะไรเหรอ เห็ดไข่เหรอ โอ้ ขอฉันบ้าง ขอฉันบ้าง <laughs> ขอฉันบ้าง ขอฉันบ้าง ไหนไหนไหน มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ย เจอเห็ดอะไร หน้ามองน้อยบ่หน้ามองตูมบ่ โอ้ มีหน้ามองตูมหน้ามองน้อย หน้ามองตูมหน้ามองน้อย เออ เออ โพนนั้นเดสแปะ <laughs> โพนน้อยอะนะ <laughs> คือเป็นตะมี่แท้ แม่นบ่ คือเป็นตะมี่แท้โพนน้อยอะนะ บ่มีบ่ บ่มีเนาะ มีบ่ บ่มีซ้ำ ให้ตามดอกเดียวเนาะ โอ้ ไหนดูสิโชว์สิ โอ้สวยเนาะ
แล้วก็นี่ไง
โอ้สวย
เขียวยงยง
โอ้หวยงงยงเนาะสวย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  เนาะ
นี่แล้วก็เห็น
โอ้ย
อันนึงเต้หาวผ่ามือนี่
แม่นบ่
หนาวล่ะ
หนาวเลยเนาะโอ้เห็ดปวกนะครับเห็ดปวกนะครับ เห็ดฟักทอง เห็ดฟักทองใหญ่ จ้าเห็ดปวก เห็ดฟักทองน้อยนะครับเห็ดฟักทองน้อยนะครับ เห็ดฟัก เดินหาเห็ดกันนะครับ โอ้ ว้าว ท่านผู้ชม เห็ดระโงกส้ม เห็ดระโงกส้มท่านผู้ชม โอ้ สวย ระโงกส้ม โอ้ สวย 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 โอ้ เห็ดระโงกส้มนะครับ เห็ดระโงกส้มตุ่มๆ น่ารัก น่ารัก สวยๆ โอ้ น่ารัก น่ารัก สวยๆ เห็ดระโงกส้มนะครับ เห็ดระโงกส้มนะครับท่านผู้ชม น่ารัก น่ารัก สวยๆ หมดหรือยัง โอ้ ตัวนี้มีเห็ดตะไคร้ด้วยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มีเห็ดตะไคร้ด้วย โอ้ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ด้วยสองดอกครับนี่ โอ้ เห็ดตะไคร้ด้วยสองดอก สองดอก อยู่ด้วยกันเลย โอ้ โอ้ ดอกใหญ่ๆ โตๆ โอ้ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วแต่ก็ยังแข็งอยู่ เฒ่าแล้วแต่ก็ยัง ไข่เห็ดระโงกนะครับ <laughs> น้าสาวผมเลยไป ไข่เห็ดระโงกนะครับเด้อ ไข่เห็ดระโงกเด้อครับเด้อ ไข่ใหญ่ๆ ไข่เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก อุ้ย เห็ดปวก โอ้ ดอกเบ้อเริ่มเลย โอ้ เห็ดปวกค่ะ ดอกเบ้อเริ่มเลย โอ้ เห็ดปวก อึ๊บ อีกดอกหนึ่ง โอ้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ อีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มากท่านผู้ชม เกิดมาเพิ่งเคยเห็น โอ้ย เห็ดตาบยักษ์ครับ ใหญ่มาก เกิดมาเพิ่งเคยเห็น โอ้ย เห็ดตาบยักษ์ เห็ดตาบยักษ์ครับท่านผู้ชม ต้องขุดเอานะครับเนี่ย ต้องขุดเอานะครับ เห็ดตาบยักษ์